สวัสดีครับ นี่คือรายการรอยเท้ารักโลก by The States Times Earth กับผมวีระศักดิ์โควสุรัตน์รายการที่อยากจะกระตุกกระตุ้นให้ทุกย่างก้าวของทุกคนก้าวเดินไปในโลกทุกวันนี้ โลกที่กำลังเต็มไปด้วยปัญหามลพิษ ส่งผลกระทบไปสู่ภาวะโลกร้อน โลกเดือด แบบที่เราทุกคนก็ยังแอบเฉยชา เราอยากจะเห็นคนได้เรียนรู้แล้วก็ก้าวย่างอย่างระมัดระวัง ก่อนที่อะไรๆจะแย่ไปกว่านี้ครับ ที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็หวังว่ามันจะกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ช่วยสร้างบรรยากาศและการสร้างรอยเท้าแห่งการรักโลกทำให้ทุกท่านสามารถก้าวย่างอย่างระมัดระวังต่อไปครับ
มนุษย์เราพึ่งพาความหลากหลายทางชีวภาพอย่างไม่รู้ตัวอย่างมาก ตัวอย่างง่ายที่สุดก็คือ เราสังเกตได้ว่าแมลงปอหายไปละ เมื่อก่อนเราไปทำอะไรเราก็จะเห็นแมลงปอ อยู่ใกล้น้ำก็จะเห็นแมลงปอ ทุกวันนี้อยู่ใกล้น้ำยังแทบจะไม่ค่อยเห็นแมลงปอ และแมลงปอตัวโตๆก็หายไปด้วย ส่วนหนึ่งเพราะว่าแมลงปอมันจำเป็นจะต้องอาศัยน้ำสะอาด แล้วมันก็วางไข่ แล้วไข่ของมันก็เหมือนลูกยุงนี่แหละ ต้องเป็นลูกไอ้โม่งเนี่ย หลายสายพันธุ์ของแมลงปอต้องอยู่ในน้ำสะอาดนั้น สองปี ถึงจะกางปีกออกแล้วบินขึ้นมาทำภารกิจของมัน ในขณะที่ยุงเราไปที่ไหนก็เจอยุง เดี๋ยวนี้ไปเมืองหนาวก็เจอยุง สมัยก่อนที่หนาวหนาวไม่มี เมื่อก่อนขึ้นที่สูงบนภูเขาก็ไม่ค่อยมี จะมีที่โคนเขาพอปีนขึ้นยอดไม่มียุง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ เพราะว่าโลกที่ร้อนขึ้นทำให้อุณหภูมิที่ยุงมันไปถึงได้ มันขยายตัว ไม่ว่าจะบินขึ้นไปไปอยู่เมืองจีน ก็ยุงตามไปไล่ละ เมื่อก่อนยุงมันอยู่ได้แค่ตอนใต้ของจีน ตอนนี้มันก็ขึ้นไปถึงตอนกลางของจีนได้ ขึ้นเขาไปบนภูเขาสูงๆตามดอยในประเทศไทยสมัยก่อนขึ้นไปสูงหน่อย เห็นหมอกไม่เห็นยุง เดี๋ยวนี้ตามไปละ เพราะว่าโลกมันร้อนขึ้น อุณหภูมิมันอุ่นขึ้น ทำให้ยุงมันตามขึ้นไปได้ ยุงใช้น้ำเพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำนั้นเน่าด้วย แต่ว่าลูกยุงลูกน้ำอยู่ได้ แต่แมงปอต้องใช้น้ำใหญ่กว่านั้น เยอะกว่านั้น สะอาดเท่านั้น ไม่อย่างนั้นลูกแมงปอที่อยู่ในน้ำตาย และต้องใช้เวลาเกือบสองปี สิบห้า วัน กับ สอง ปีต่างกันมาก ทำให้ยุงขยายพื้นที่ ขยายพลัง เราไม่ต้องอธิบายกันแล้วว่ายุง แบกอะไรไปกับมันบ้าง เชื้อสารพัด รวมทั้งสร้างความน่ารำคาญ เกือบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในสายตามนุษย์ ว่ามันทำหน้าที่อะไร มันก็ให้บริการทางระบบนิเวศอะไรแก่สิ่งมีชีวิตอื่น ไม่มีนอกจากเป็นผู้มา ทำร้าย ส่วนแมลงปอ อาชีพของมันอย่างเดียวเลย จับยุงกับแมลงวันกิน มันไม่เคย ส่งมอบโรคระบาด มันไม่เคยกัดกินพืชผักผลไม้ มันไม่มาบินก่อกวน มันไม่มากัดมนุษย์หรือสัตว์ ความหลากหลายทางชีวภาพที่หลุดหายไปอันนี้ มองด้วยตาเปล่าเวลามองให้เห็น เราอาจจะแค่สังเกตว่ามันไม่อยู่ แต่เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้าง และเมื่อไม่มีมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าการที่แมลงปอหายหายไป มีผลทำให้ยุงมากขึ้นด้วยหรือไม่ นี่เป็นแค่ตัวอย่างแรกของความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ใครก็ตามแค่ฟังแล้วคิดตามสังเกตหน่อย ก็จะเห็นได้ง่าย ตัวอย่างถัดไป มีข้าวหลายสายพันธุ์มากในโลกนี้ มนุษย์บริโภคข้าว งานวิจัยศึกษาในประเทศไทยเอง ก็พบว่าเราเคยมีข้าวกว่า สามร้อย สายพันธุ์อยู่ในประเทศไทย บัดนี้เหลืออยู่ไม่กี่สายพันธุ์ เพราะข้าวท้องถิ่น ข้าวพื้นเมือง มันถูกกลืนกินหายไปหมดเลย ไม่มีใครเก็บเมล็ดมันไว้ได้ มากพอที่ใช้มันขยายพันธุ์ได้ มันจึงหายไป ทั้งๆที่มัน ปรับตัวเอง ในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมา ให้มันเป็นพืชพื้นที่นี้ แล้วมันก็อยู่ได้กับอุณหภูมินี้ มันอยู่ได้กับฝนหนักขนาดนี้ มันอยู่ได้กับฝนแล้งขนาดนั้น มันอยู่ก็ได้กับพื้นที่ภูเขา พวกข้าวไร่ ข้าวเหนียว มันเคยอยู่ได้ แล้วพอไม่มีใครเก็บเมล็ดพันธุ์มันเอาไว้ เพราะมันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม แล้วจะปลูกไปยังไง แล้วจะไปขายในนามอะไร เพราะคนไม่รู้จักเลย ว่ามันคือพันธุ์อะไร ก็ทำให้ ตลาด ส่งผลให้ผู้ที่ควรจะต้องเก็บเม็ดเอาไว้ไม่ได้เก็บ เราจึงสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพของสายพันธุ์ ซึ่งถ้าวันนั้น ถ้าวันนี้สายพันธุ์เหล่านั้นยังอยู่ดี มันอาจจะค่อยๆถูกผสมเข้ามาปนเข้าไป เพื่อทำให้ที่ดินหลายประเภทของเราที่พบว่า ปลูกพืชที่มาจากพันธุ์ที่ออกแบบแล้ว แต่มันไม่เหมาะสม ต้องผสมกับสายพันธุ์ท้องถิ่นดั้งเดิมของมันแล้วมันจะทนแล้งทนชื้นทนแดดทนอะไรต่างๆได้ดีขึ้น มันหายไป เราจึงดูเหมือนว่ากำลังหันมา เราได้เคยหันไปพึ่ง พันธุ์มาจากการเพาะ โดยมนุษย์ แต่บังเอิญว่าพันธุ์เหล่านั้น บางทีมันไปพึ่งพาปุ๋ยมาก มันไปพึ่งพา สารต้านศัตรูพืช ไม่ว่าจะต้านเชื้อประเภทเพลี้ยไปจนถึงพืชหรือสัตว์แมลงชนิดอื่นๆที่จะมาเกาะกิน ข้าว กลายเป็นว่า ข้าวบนจานของเรากว่าที่จะมาถึงเรา จึงมี เคมี และสิ่งปนเปื้อนที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ในอดีตเนี่ย มากขึ้นทุกที แล้วก็ทำให้ต้นทุนของเกษตรกร มันก็เลยแพงขึ้น เพราะต้องไปพึ่งพาตลาดทุกอย่าง ตั้งแต่ปัจจัยการผลิตคือเมล็ดพันธุ์ ไปจนถึงวิธีการเลี้ยงการปลูก การขาย การทำการตลาด ทั้งนั้นสมัยก่อนถ้าเป็นเรื่องของการเกษตรแบบพอเพียง ปลูกเพื่อใช้กินเอง เขาก็คงไม่จำเป็นต้องไปแคร์ว่ามันเป็นพันธุ์ที่ตลาดรู้จักหรือไม่ ถ้าเป็นพันธุ์ที่ปู่ย่าตาทวดของเขาเคยกิน เขาก็กินต่อไป แล้วมันก็พึ่งพา เคมีอื่นๆน้อยมาก หรือมันไม่ใช้ด้วยซ้ำไป มันก็อยู่ได้แล้วมันก็ทนทานต่อโรคและแมลงต่างๆ อย่างนั้น ก็คงจะเป็นตัวอย่างที่สองที่ทำให้เห็นว่า ในภาคการเกษตรของเราความหลากหลายทางชีวภาพ ได้ถูกแปลงเป็นเกษตร แปลงเดี่ยว พืชชนิดเดี่ยว จนกระทั่งความหลากหลายที่มันเคยมี มันหดหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว คนเมืองจำนวนมากแล่นรถออกจากเมืองไปแล้วไปเห็น ทุ่งนาสีเขียว เรารู้สึกสวยงาม แต่เราไม่ได้นึกเลยว่า มันจะสวยกว่านี้อีก ถ้ามันมี ความหลากหลายยิ่งกว่าที่มันมีตามที่ตามองเห็น และเราจะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น เพราะในสุดผลผลิตของมันที่ขึ้นมาแต่ละอย่างนั้นเนี่ย จริงๆมันคือสมุนไพรทั้งสิ้นเลย และถ้าเรามีความหลากหลายของสมุนไพรที่อยู่ในรูปของข้าว ลองคิดดูสิครับ ป่านนี้เราสามารถมีข้าวที่กินแล้วรักษาโรคนั้น ข้าวที่กินแล้วบำบัดอาการนี้ อันเนื่องมาจากสายพันธุ์ และถ้าเรามันผสมผสานมันต่อ ขยายพันธุ์มันต่อไป เราไม่ได้เอาไว้ใช้แค่ในครัวเรือนหรือในชุมชน แต่เราสามารถดูแล คนทั้งทวีป คนทั้งโลกได้ ความหลากหลายทางชีวภาพเหล่านี้เป็นของมีค่ามาก เมื่อก่อนเราแค่มองว่า เอ๊ะ พืชชนิดนี้ที่สูญพันธุ์ไป สัตว์ชนิดนั้นสูญพันธุ์ไป แปลว่าทำให้เราขาดโอกาสของการได้ยารักษาโรคเท่านั้นหรือเปล่า วันนี้ไม่ใช่ซะละ เพราะตัวอย่างที่ผมยกให้เห็น เราไม่ได้คิดหรือมองว่าแมลงปอเป็นเผ่าพันธุ์ที่จะทำให้เราเจอพืชสมุนไพรอะไรต่างๆจาก ซากของมันเลย มันอาจจะทำได้ก็ได้ แต่นั่นไม่ใช่สาระ สาระคือมันเป็นผู้จับยุงกิน ถ้าไม่มีมันช่วยจับยุงกิน เราก็ต้องมา หา สารพัดการลงทุนเพื่อจัดการป้องกันไม่ให้ยุงมันมากัดเรา หรือกัดสัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งไปทำอะไรต่อมีอะไรต่อไปได้ ความหลากหลายทางชีวภาพจึงมีค่ามากกว่าแค่มันกลายเป็นอาจจะกลายเป็นยา เมื่อก่อนเรามักจะมองเห็นแค่นั้น ว่าโอ้น่าเสียดายที่สัตว์นั้นสูญพันธุ์น่าเสียดายที่พืชนี้สูญพันธุ์ แต่ที่จริงแล้ว การสูญพันธุ์ที่เสี่ยงมากอันหนึ่ง และมนุษย์ไม่ทราบคือวาฬ วาฬที่อยู่ในมหาสมุทรเหลืออยู่เพียงประมาณหนึ่งล้านตัว จากที่มันเคยมีมากกว่าสามล้านตัวทั่วโลก วาฬมีบทบาทสำคัญมาก ต่อการทำให้มหาสมุทรทั้งอัน ซึ่งน้ำมันเชื่อมถึงกันหมด ได้ถูกเฉลี่ยสารชีวมวลไปตามแหล่งต่างๆ เพราะจริงๆสารชีวมวลเนี่ยจะไหลลงมาจากสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ผ่านแม่น้ำและไหลลงไปในทะเล สารชีวมวลเหล่านั้นและธาตุเหล่านั้น คือตะกอนเหล่านั้น เมื่อไหลลงไปจึงทำให้แพลงก์ตอนได้โต เพราะมันต้องมีธาตุอาหารเหล่านั้นก่อน แพลงก์ตอนมันถึงจะโตได้เมื่อโดนแสงแดด แต่ในบางพื้นที่ อย่างเช่นพื้นที่ที่ไม่มีมนุษย์ไปอยู่อาศัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพื้นที่ที่มีภูมิอากาศหนาวจัด แถบขั้วโลก แถวทุนดรา เหนือแคนาดา เหนือ阿拉สกา เหนือไซบีเรียขึ้นไป เป็นแผ่นดินขนาดยักษ์ใหญ่นะครับ แต่มนุษย์อยู่กันไม่ค่อยได้ เพราะมันหนาวจัด หรืออยู่ก็อยู่กันเป็นปริมาณน้อยมาก ทำให้มีสารอาหารที่ไหลลงไปในทะเลแถบนั้นน้อย มีแต่น้ำ เมื่อไม่มีสารอาหารแพลงก์ตอนก็ไม่มี ถามว่าแล้วเราอยากได้แพลงก์ตอนไปทำอะไร แพลงก์ตอนมีสองแบบ แพลงก์ตอนพืชกับแพลงก์ตอนสัตว์ แพลงก์ตอนสัตว์นั้นก็เหมือนกับสัตว์ทั่วไปก็คือบรรดาลูกกุ้งลูกเคยต่างๆเนี่ยใช่หมด แต่แพลงก์ตอนพืชต่างหากที่มีบทบาทเสมือนหนึ่งใบไม้ แพลงก์ตอนพืชและสาหร่ายคือผู้ที่แปลงคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายมาเป็นออกซิเจน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของออกซิเจนที่สิ่งมีชีวิตในโลกนี้ใช้และมนุษย์ใช้ในการสูดดมลมหายใจกันมานับล้านปี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากแพลงก์ตอนในมหาสมุทร เพราะฉะนั้นแพลงก์ตอนต้องการปุ๋ยต้องการอาหารของมัน เราและสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆไม่สามารถส่งอาหารให้แพลงก์ตอนทั่วไปหมด เพราะเราต้องการให้แพลงก์ตอนมันกระจายให้ทั่วๆโลก เพราะแสงแดดส่องไปที่ไหนก็ควรจะให้มีแพลงก์ตอนในทะเลที่นั่น เพราะมันจะได้แปลงคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นออกซิเจน สัตว์ชนิดหลักที่นำให้สารอาหารเหล่านี้จากน่านน้ำหนึ่งไปยังอีกน่านน้ำหนึ่งอันห่างไกลและไม่ค่อยมีคนอยู่ คือวาฬ วาฬจะมาหากินในที่ที่มีแพลงก์ตอนเยอะๆ แล้วมันเดินทางต่อไปไม่หยุดเลย และจำนวนมากของมันก็มุ่งหน้าไปตามขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ น้ำเย็นจัด ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ว่ามันตกลงมันไปทำอะไรกันแน่ แต่มันมีทิศทางของมันจะไปที่นั่นแน่ๆ เป็นที่คาดหมายว่าน่าจะเป็นที่ที่ใช้ในการผสมพันธุ์ หรือแม้กระทั่งไปออกลูก เพราะจะไม่ค่อยมีสัตว์อื่นมารบกวนมัน แต่การที่มันไปแล้วมันกินมาเต็มที่ มันก็จะถ่ายมูลไปตามทาง มูลของมันเมื่อไปผ่าน ก็คือแพลงก์ตอนที่ไปถูกมันกินมา พืชต่างๆ หรือสารอาหารต่างๆในทะเลที่มันกินเข้าไป พอไปผ่านกระบวนการย่อยในกระเพาะของวาฬ เรากำลังพูดถึงปริมาณเป็นตันๆนะครับ แล้วมันก็ว่ายไปอย่าง เรื่อยๆ ยาวๆ ไกลๆ มันจะมาถ่ายมูล แม้มันจริงๆมันมีความสามารถในการดำน้ำลึกมาก มันไปหากินลึก มันไปนอนลึก มันไปอยู่ลึก มันไปเล่นลึก แต่เวลามันถ่ายมูล มันต้องขึ้นมาที่ตื้นเท่านั้น เพราะว่าแรงขับของมันจากกล้ามเนื้อกระเพาะ ลำไส้ ก็เหมือนมนุษย์แหละครับ ถ้าเราดำน้ำลงไปเกินกว่าสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร เราเบ่งอะไรไม่ออกเลย เพราะความกดอากาศในใต้น้ำจะแรงกว่ารูทวาร ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่จะดันอะไรออกมาได้ละ วาฬก็เช่นเดียวกัน มันจึงต้องขึ้นมาถ่ายอยู่ในใกล้ผิวน้ำ เมื่อถ่ายปั๊บ นั่นแหละคือการให้อาหาร ให้แร่ธาตุแก่แพลงก์ตอน พอเมื่อมูลนั้นไปโดนแดด และแพลงก์ตอนก็โดนแดด แพลงก์ตอนได้กินด้วย มีน้ำด้วย แล้วก็มีแดดด้วย ก็จะสังเคราะห์แสงแปลงพลังงานของแสงอาทิตย์ และสารอาหารที่มีอยู่ในน้ำนั้น ให้กลายเป็นออกซิเจน นี่คือเครื่องผลิตออกซิเจนที่ใหญ่ที่สุดของโลก ในนามสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆ ที่เรียกว่าแพลงก์ตอนพืช แต่มนุษย์และสัตว์ทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีใครมีปัญญาไปให้อาหารมันเลย มีอยู่สัตว์หลักเดียว คือวาฬหนึ่งล้านตัวสุดท้ายที่เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ และเรายังไม่เข้าใจมันเลย แต่ก็ยังมีอุตส่าห์มีคนไปล่ามัน หรือแล่นเรือโดยไม่ตั้งใจแล้วก็ชนโดนมัน ก่อให้เกิดบาดแผลที่หลังของมัน แล้วมันก็ไปติดเชื้อ แล้วมันก็ป่วย นี่คือเรื่องราวของความหลากหลายทางชีวภาพ จากที่เล็กๆอย่างแมงปอ ไปจนถึงแพลงก์ตอนที่ตามองไม่เห็น กับวาฬที่ใหญ่จนกระทั่ง ถ่ายรูปด้วยกล้องหนึ่งกล้องอาจจะไม่ครบทั้งตัว ว่ามันมีส่วนผสมผสานทำงานต่างหน้าที่ของมัน ในระบบของโลก ที่ทำให้เรามีออกซิเจนเพียงพอ เรามีระบบการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ ที่มีพลังมหาศาลที่จะช่วยทำให้เรามีอากาศ เหลือเพียงพอในการใช้หายใจ